ต้องรู้เรื่องนี้ก่อนกินยาระบายนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะ หากพูดถึงยาระบายเนาะก็จะมีคนใช้ในทางที่ผิดเยอะนะคะ ก็คือเอาไปใช้เพื่อลดน้ำหนักลดความอ้วนอย่างนี้เนาะ หากใครเคยใช้ยาระบายเพื่อลดน้ำหนักลดความอ้วนลองคอมเมนต์บอกโบนิดนึงนะคะ ยาลดน้ำหนักหรือว่าลดความอ้วนโดยการใช้ยาระบายเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ผลนะคะ เนื่องจากว่าการลดน้ำหนักโดยการใช้ยาระบายเนี่ยมันเป็นการแค่ไอท้องออกเท่านั้นเนาะไม่ได้ลดไขมันอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ใช้ในการลดน้ำหนักลดหรือว่าลดความอ้วนเนี่ยไม่ได้จริงๆนะคะ เรามาลองดูนะคะว่ายาอะไรที่หลายๆคนเนี่ยจะชอบเข้ามาซื้อในร้านขายยาเพื่อจะใช้ในการระบายเนาะและหลายๆเคสที่เคยถามเนี่ยก็คือต้องการเอาไปใช้เพื่อลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ ยาจำพวกนี้นะคะก็จะมีฤทธิ์กระตุ้นลำไส้นะ เช่นใบมะขามแขกนะคะ ชาชงต่างๆเนาะที่มีสารสกัดของใบมะขามแขกนะคะ แล้วก็เป็นพวกยาเม็ดสีเหลืองๆเคลือบเม็ดเล็กๆนะคะ หรือว่าชื่อตัวยาบิซาโคดิลเนาะตัวนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยจะชอบมาหาซื้อเนาะเนื่องจากว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็จะใช้ในการลดน้ำหนัก แต่จริงๆแล้วนะคะ ยาตัวนี้เนื่องจากมันมีฤทธิ์กระตุ้นลำไส้ทำให้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทานยานะลำไส้ก็ไม่ถูกกระตุ้นใช่ไหมคะ ก็จะไม่สามารถขับถ่ายเองได้ ยากลุ่มนี้นะคะ ใช้ในเวลาสั้นๆเนี่ยอาจจะช่วยได้ แต่ว่าผลข้างเคียงมันก็มีเนาะ ก็คือปวดบิดท้องนะคะ แล้วก็เสียสมดุลของเกลือแร่นะคะ ในการถ่ายออกไปเนาะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครจะใช้ในระยะเวลายาวนานนะ ทานต่อเนื่อง อันนี้โบไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ลำไส้ขี้เกียจ ลำไส้ขี้เกียจก็คือการที่ลำไส้นะคะ ถูกเรากระตุ้นโดยการใช้ยาบ่อยๆ ลำไส้ก็ไม่สามารถที่จะบีบตัวแล้วก็ขับถ่ายออกได้เอง หากว่าเราไม่ได้ทานยาเนี่ย เราก็ไม่สามารถถ่ายออกมาได้เอง โบเคยเจอเคสหนึ่งนะคะ เขาใช้ตัวยาเนี่ยค่ะ ทานต่อเนื่องจนแบบอายุ 70-80 อะค่ะ ก็ยังต้องใช้ยานี้อยู่ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนยาหรือว่าหยุดยาได้ เพราะว่าเขาใช้จนติดแล้ว ถ้าหากว่าไม่ทานเนี่ยเขาก็จะไม่ถ่ายนะคะ หากใครนะคะเพิ่งเริ่มทานตัวบิซาโคดิลหรือว่าใบมะขามแขกนะคะ หรือว่าสารสกัดของมะขามแขกเนี่ยเพื่อใช้ในการลดน้ำหนักลดความอ้วนในบนขอให้เลิกนะคะ แนะนำให้ปรับพฤติกรรมนะคะ ให้ทานน้ำเยอะๆก่อนเนาะ ทานอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆนะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่ายเนาะ แต่หากว่าเราใช้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่อย่าใช้นานจนร่างกายเราติด แล้วก็ไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้เองนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ